คุณไม่ต้องซีเรียสนะครับเอ้ยคุณจะเลือกอันนี้แข็งแรงไหมตัวลูกปืนนั่นแหละครับจะช่วยในการหมุนตัวนี้ครับ Lifetime Warranty หนากว่าเบากว่าแต่ราคาตัวนี้ สวัสดีครับผมแล้วคลิปนี้นะครับตามหัวข้อเลยครับผมวิธีเลือกกระเป๋าเดินทางให้คุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วก็เหมาะกับการเดินทางให้มันคุ้มยังไงดูยังไงนะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอันแรกนะครับกระเป๋าเดินทางเนี่ยผมจะมีอยู่ประมาณสี่ขนาดขนาดแรกเนี่ยเดินทางประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนนะครับหรือว่าจะเลือกขึ้นเครื่องได้ด้วยก็ประมาณยี่สิบนิ้วขนาดที่สองนะครับขนาดอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้วถึง ยี่สิบสาม นิ้วนะครับหรือว่าจะเดินทางประมาณ สามถึงสี่ คืนก็เหมาะกับทริประยะสั้นนะครับผมส่วนใครอยากเดินทางไปต่างประเทศยาวๆหน่อยก็จะเดินทางอยู่ประมาณ สี่ถึงหก คืนครับแล้วก็จะมีแบบ oversize เลยแต่เดี๋ยวผมมาขึ้นมาให้ดูก็คือขนาด เจ็ดถึงสิบ คืนนะครับใบเดียวเลยอยู่ๆหนักๆครับผมเรามาเริ่มที่ขนาดแรกเลยนะครับผมนี่ครับเป็นตัวนี้เลยครับยี่สิบ นิ้วเป็น carry on ขึ้นเครื่องได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็น้ำหนักเบามากประมาณ สามถึงสี่ โลเหมาะสำหรับเดินทาง หนึ่งถึงสอง คืนคุณจะเลือกฟังก์ชันเสริมเป็นใส่โน้ตบุ๊กได้อะไรก็ได้ประมาณนี้ครับผมมาใบที่สองนะครับขนาดกลางครับเดี๋ยวผมเทียบไปดูเลยอ่าขนาดกลางแล้วก็มีขนาดใหญ่ไซส์กลางนะครับผมก็จะมีขนาดตั้งแต่ ยี่สิบ นิ้วขึ้นไปจนถึงไม่เกิน ยี่สิบสาม นิ้วนะครับส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบไซส์กลางเป็นพิเศษเลยเพราะว่าผมมาโหลดอยู่แล้วขนของเยอะเวลาไปถ่ายงานหรือว่าไปเที่ยวกับทีมงานที่นี่นะครับผมก็จะใช้ขนาดกลางอ่ะบ่อยสุดเดินทางอยู่ประมาณ สองถึงสาม คืนเป็นทริประยะสั้นอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็ผมก็จะมีเป้ใบหนึ่งไว้ขึ้นเครื่องครับผมเวลาเดินไปเดินทางไปไหนเนี่ยผมก็จะเอากระเป๋าเป้เนี่ยเสียบตรงนี้เลยแล้วก็ลากไปใบเดียวตัวนี้นะครับก็จะเหมาะ สามถึงห้า คืนก็ได้นะมันขึ้นอยู่การพับด้วยใบหนึ่งนะครับที่สำหรับคนที่แบบชอบเดินทางเยอะๆสาวๆนะครับที่เสื้อผ้าเยอะมากเลยเที่ยวทะเลเปลี่ยนชุดบ่อยนะครับหนึ่งทริปร้อยรูปครับผมต้องใบนี้เลยฮะใบใหญ่ครับผมขนาดเดินทางนะครับก็จะอยู่ประมาณนี่เลยครับหนึ่ง week ได้เลยนะถ้าพับดีๆเก็บดีๆนะครับผมประมาณนี้แล้วก็จะเป็น oversize นะครับ เจ็ดถึงสิบ คืนบวกเลยนะครับผมจะเหมาะสำหรับคนที่เสื้อผ้าเยอะนะครับหรือสายฝากนะครับของฝากไปช้อปปิ้งไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี้ญี่ปุ่นกลับมาเนี่ยใบนี้จะเหมาะมากๆเลยครับผมประมาณ ยี่สิบแปด นิ้วขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Legendwalker Big Riley นะครับจะใหญ่มากให้เทียบขนาดนะครับอันนี้เป็นใบเล็กสุด ยี่สิบ นิ้วอันนี้เป็นขนาด oversize ตัวนี้ครับแต่พิเศษของตัวนี้ยังขยายข้างได้อีกก็คือบวกไปอีก ห้า นิ้วเลยก็อยู่ประมาณ สามสิบสอง นิ้วใหญ่ได้จุใจแน่นอนอันต่อไปนะครับผมจะพูดถึงวัสดุนะครับว่ามันมีผลกับการเลือกยังไงแล้วเราควรเลือกอะไรไปดูเลยครับ อันดับที่สองนะครับวัสดุกระเป๋านะครับมีผลกับอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับคือน้ำหนักแต่ละวัสดุเนี่ยน้ำหนักก็แตกต่างกันความคงทนนะครับพลาสติกแตกได้อลูมิเนียมไม่แตกผ้าขาดอะไรอย่างเงี้ยครับผมวัสดุตัวแรกนะครับที่เรามีก็คือกลุ่มพลาสติกนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ พี ซี นะครับหรือ โพลีคาร์บอเนตครับน้ำหนักเบาแน่นอนการขึ้นรูปต่างๆเนี่ยครับขึ้นรูปได้ง่ายแต่ความแข็งแรงจะอยู่น้อยกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าแลกมาด้วยน้ำหนักเบาอย่างเช่นตัวนี้ทำไมถึงเลือกเป็น พี ซี แต่ พี ตัวนี้ครับเป็น พี ซี จากเยอรมันเกรดเหมือนกันวัตถุดิบที่ทำจะเป็น พี ซี ก็จริงวัตถุดิบเนี่ยมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือของดีแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ทำไม พี ซี ถึงน้ำหนักเบาด้วยกระเป๋าตัวนี้เป็นใบใหญ่เลยต้องใช้วัสดุที่เบาแล้วก็แข็งแรงประมาณนี้นะครับความยืดหยุ่นจะมากกว่ามากกว่าวัสดุอื่นๆเลยจะเห็นว่าตัวนี้ขยายได้หดได้แบบประมาณนี้ได้เลยถึงแม้คุณจะใส่เสื้อผ้านูนขึ้นมาตัวนี้ก็ยังรับรองได้อยู่อันดับที่สองครับต่อมาในกลุ่มพลาสติกก็จะเป็น พี ซี บวก เอ บี เอส ตัวนี้เขาจะเป็น mix กันระหว่างความเบาแล้วก็ความแข็งแรงแต่ความยืดหยุ่นจะลดลงเฟรมตัวนี้เวลาใส่ของเยอะเนี่ยจะไม่นูนและจะปิดกระเป๋าไม่ได้ แต่ก็จะแลกมาด้วยความแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้นอันดับที่สามนะครับก็จะเป็น พี พี ครับ Polypropylene นะครับตัวนี้นะครับข้อดีของเขาเลยนะครับจะคือมีความแข็งแรงมากกว่านะครับผมแต่ก็ไม่ได้มากที่สุดนะครับแต่แลกมาด้วยน้ำหนักครับผมคุณควรจะดูยังไงพอน้ำหนักกระเป๋านะครับมันเยอะมากเนี่ยแปลว่าสัมภาระในการใส่เข้าไปเนี่ยคุณจะได้ลดน้อยลงต่อมานะครับจะเป็นตัวนี้เลยครับ top สุดของกลุ่มพลาสติกของเราครับที่มีจำหน่ายอยู่ก็เป็น พี ซี บวกไฟเบอร์ตัวนี้นะครับน้ำหนักจะเบามากแล้วก็แข็งแรงมากๆนึกถึงเป็นไฟเบอร์ครับนี่เลยจะเห็นเลยว่าเป็นลาย Kevlar น้ำหนักจะเบาและก็แข็งแรงที่สุดในกลุ่มพลาสติกแต่คุณไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเอ้ยคุณจะเลือกอันนี้แข็งแรงไหมในการดูแลรักษานะครับอายุการใช้งานเนี่ยเฉลี่ยแล้วเท่ากันเกือบหมดเลยครับผมก็คืออยู่ สามถึงห้า ปีเลยครับกลุ่มพลาสติกเนี่ยครับจะแพ้พวกอุณหภูมิแสงแดดมากเลยเพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องพลาสติกเนาะถ้าคุณเอาไปตากแดดแล้วเอาไปใช้งานนะครับคุณจะซื้อแพงแค่ไหนก็คือแตกได้เหมือนกันถ้ามันกรอบแล้วขึ้นสายการบินแล้วมีการกระแทกการโยนการอะไรเงี้ยครับรับรองว่าแตกแน่นอนฉะนั้นการเก็บรักษาที่ถูกต้องนะครับคุณใช้เสร็จแล้วเนี่ยควรเก็บในที่อุณหภูมิปกตินะครับหรือในตู้เสื้อผ้าอะไรก็ได้ครับแล้วก็กลุ่มประเภทกระเป๋าวัสดุต่อไปนะครับจะเป็นประเภทของวัสดุอลูมิเนียมนะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับอันนี้ขอโลกก่อนสำหรับประเภทวัสดุต่อไปนะครับผมที่คนฮิตกันมากเลยฮะถามบ่อยๆแล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปเหมือนกันก็จะเป็นอลูมิเนียมนั่นเองครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยครับสวยๆงามๆเลยเป็น Legendwalker นะครับรหัส หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับขนาดเดินทางอยู่ประมาณเจ็ดคืนบวกๆนะครับกระเป๋าอลูมิเนียมครับมันดียังไงรับรองว่าไม่แตกแน่นอนครับแต่ว่ามันจะเกิดอะไรบ้างเกิดการบุบตามต่างๆนะครับเพราะว่ามันจะแข็งแรงไม่แตกการเก็บรักษาเนี่ยแทบจะไม่ต้องซีเรียสเลยครับอันนี้ก็คือข้อดีของเขานะครับเขาจะทนอุณหภูมิทนแสงแดดอะไรต่างๆเนี่ยแต่การเก็บที่ดีก็เหมือนเดิมครับก็ควรเก็บในอุณหภูมิปกติแล้วก็พยายามอย่าให้โดนแดดก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักเหมือนกันนะครับใครเหมาะใครชอบอลูมิเนียมก็ตัวนี้เลยครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกระเป๋าผ้าใครว่ามันไม่เจ๋งนะครับผ้าแต่ละผ้าเนี่ยก็มีหลายแบบเหมือนกันหลักๆเราจะมีอยู่สองแบบนะครับเดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้ดูครับ และวัสดุประเภทสุดท้ายนะครับที่เรามีจะจำหน่ายเนี่ยเป็นแบบผ้านะครับผมแต่ใครว่ามันไม่เจ๋งนะครับแบบผ้าเลยครับน้ำหนักเบาแน่นอนคือข้อดีของเขาเลยครับผมแต่จุดเสียเปรียบแล้วกันนะครับจะเป็นของเรื่องความทนทานมันก็จะเกิดอาการอะไรเช่นบ้างกระเป๋าขาดนะครับผมต่างๆก็จะมีอยู่จุดเดียวครับการเก็บรักษาเหมือนกันครับผมไม่ควรโดนแดดแล้วก็เก็บในอุณหภูมิปกติตัวนี้จะเป็นกระเป๋าผ้าปกตินะครับผม การขาดการกันน้ำอ่าแน่นอนมันจะไม่มีแต่แต่แต่ตัวนี้ครับ Briggs and Riley จากนิวยอร์กเลยครับเป็นผ้าชนิดพิเศษนะครับ ballistic nylon ครับผมเป็นกระเป๋าที่คิดค้นมาจากผ้ากันกระสุนในยุคสงครามโลกเลยการถักทอการใช้เส้นด้ายนะครับผมจะถักหนาหนาจนกันน้ำได้ในระดับหนึ่งเลยครับผมและความหนาของเขาหนากว่าเบากว่าแต่ราคาตัวนี้ตามคุณภาพเลยครับจะสูงเหมือนกันแต่ไม่ต้องห่วงครับกระเป๋าผ้าขาดแล้วยังไงตัวนี้ครับ Lifetime Warranty ของ Briggs and Riley นะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานครับผมซื้อไปครั้งเดียวไม่ว่าคุณจะเสียหายตรงไหนจากการใช้งานนะครับสามารถเคลมได้ที่ JPtravelstore ได้เหมือนกันครับผมตัวนี้นะครับมันเป็น Worldwide Warranty ครับผมคุณไปเที่ยวที่ต่างประเทศนะครับกระเป๋าเกิดชำรุดเสียหายล้อพังคันชักหักตัวนี้สามารถไปเคลมประกันตามศูนย์ Briggs and Riley ทั่วประเทศได้เลยแล้วข้อต่อไปนะครับข้อสามครับเป็นสิ่งที่คุณควรดูนะครับก่อนเลือกซื้อกระเป๋าเดินทางก็คือล้อนะครับเพราะล้อเนี่ยครับเป็นชิ้นส่วนเดียวนะครับที่ติดสัมผัสระหว่างพื้นกับกระเป๋าเดินทางครับการเลือกล้อที่ดีจะทำให้คุณลากกระเป๋าได้เงียบขึ้นเบาขึ้นแล้วก็จะไม่เมื่อยมือครับผมเดี๋ยวพาไปดูล้อครับว่าแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงครับผม ล้อพื้นฐานเลยนะครับที่อยากจะบอกท่านผู้ชมนะก็คือมันควรจะหมุนได้อิสระนะครับสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าล้อเดี่ยวล้อคู่เนี่ยมันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันตรงไหนนะครับผมเรามาเริ่มที่ล้อเดี่ยวเลยดีกว่า ล้อเดี่ยวปกติตามแบรนด์ทั่วไปนะครับอันนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันล้อเดี่ยวนะครับผมที่แบรนด์เราเลือกใช้นะครับก็มีตั้งแต่ล้อทั่วไปธรรมดานะครับผมอย่างตัวนี้ครับล้อเดี่ยวเป็นแบรนด์ของฮิโนโมโตะเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อว่าล้อเนี่ยดีที่สุดในญี่ปุ่นแล้วครับผมมีรางวัลมากมายนะครับผม Legendwalker นะครับก็เลยเลือกใช้ล้อฮิโนโมโตะนะครับแล้วตัวนี้นะครับมีเป็นลูกปืนด้วยครับผมล้อเดี่ยวเนี่ยครับข้อดีของเขาเลยนะครับคือน้ำหนักเบาส่วนข้อเสียเปรียบของเขาเลยเนี่ยการรับน้ำหนักอาจจะเสียเปรียบกว่าล้อคู่นิดนึงลูกปืนในล้อจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับสมมติกระเป๋าคุณเยอะเลยใส่เต็มพิกัดสี่สิบกิโลลูกปืนนะครับจะช่วยให้ล้อไม่ตายนั่นเองครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อคู่ครับแล้วก็พูดถึงประเภทล้อต่อไปนะครับก็เป็นล้อคู่นะครับสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มีลูกปืนด้วยครับผมมันจะทำให้การเดินทางจะได้สะดวกมากขึ้นคือล้อคู่นะครับจะทำการรับน้ำหนักได้ดีกว่าล้อเดี่ยวลากยังไงผ่านพื้นผิวขรุขระตัวนี้ครับผมจะหมุนจะอะไรได้หมดครับประมาณนี้ครับแล้วก็พิเศษนะครับตัวนี้ทำยังไงให้มัน soft ขึ้นของรุ่นเจ้าห้าสองศูนย์ห้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อสปริงนะครับมันจะเหมือนมีสปริงเหมือนโช้คข้างในครับผมล้อสปริงเนี่ยจะรับน้ำหนักได้เยอะกว่าการ balance การลากตัวนี้ครับจะไม่ทำให้เราปวดข้อมือแล้วก็การลากนะครับจะถนอมตัว body ด้วยต่างหากตัวโช้คนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู จะช่วยเนี่ยฮะ อ่าเหมือนรถที่มีโช้คกับไม่มีโช้คนะครับการรับน้ำหนักการเคลื่อนย้ายกระเป๋าเดินทางเนี่ยจะทำได้ดีกว่าซึ่งตัวนี้ครับจะเป็นนวัตกรรมใหม่และ top ที่สุดแล้วครับของกระเป๋าเดินทางอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างจุดเสียเปรียบได้เปรียบกระเป๋าซิปกับแบบเฟรมเนี่ยต่างกันยังไงครับผม มาดูกันนะครับข้อดีข้อเสียของซิปกับเฟรมมีอะไรเราเริ่มกันที่ซิปก่อนแล้วกันกระเป๋าที่ปิดด้วยซิปนะครับจะทำให้น้ำหนักกระเป๋าของเราเบาลงนะครับผมแต่สามารถฉีกขาดได้นั่นเองครับผมกลัวโดนกรีดตัวนี้อาจจะต้องเลือกเป็นแบบเฟรมแทนต่อมานะครับเป็นแบบเฟรมข้อได้เปรียบของเขาเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะกลัวโดนกรีดแต่มันต้องแลกมาด้วยน้ำหนักครับผมตัวนี้เป็นแบบตัวล็อกตัวนี้เลยฮะ ปึ๊บตัวล็อกรหัสสองอันนะครับบนล่างนะครับแบบเฟรมข้อที่หายไปเลยแลกมาด้วยความแข็งแรงนะครับจะไม่ยืดหยุ่นครับผมอ่าจะเป็นเฟรมอลูมิเนียมทั้งอันนะครับจะล็อกอย่างนี้ ป้องกันการกรีด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมเนี่ยครับแล้วก็ถ้าใครอยากเลือกน้ำหนักเบาไม่ต้องห่วงเลยว่าโดนกรีดเพราะมีแต่เสื้อผ้าก็เลือกแบบซิปครับผมราคาก็จะเบากว่าแบบเฟรมจะจะราคาสูงขึ้นนิดนึงต่อไปเป็นฟังก์ชันโดยรวมที่เราควรดูนะครับว่าเอ้ยมันควรจะมีอะไรบ้างครบๆนะครับผม ฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับที่เป็นคุณเลือกกระเป๋าเดินทางจะเพิ่มเติมอะไรในฟังก์ชันพิเศษนะครับต่างๆต่อไปนะครับมุมกันกระแทกอาจจะมีไม่มีอันนี้คุณจะเลือกได้นะครับบางกระเป๋าอย่างรุ่นนี้ครับจะไม่มีมุมกันกระแทกแต่เขาจะเลือกเป็นเว้าแทนเพราะว่าตัวมุมนะครับจะเป็นหน้าที่รับแรงกระแทกมาให้กระเป๋าของคุณเนี่ยเกิดความเสียหายการแตกการบุบต่างๆต่อไปนะครับมือจับอ่ามือจับมันควรจะมีทุกใบนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านข้างหรือว่าทั้งสองด้านเลยอย่างตัวนี้จะมีด้านบนอย่างเดียวเพราะว่าเป็น carry on ครับผมหรือกระเป๋าใบใหญ่หน่อยจะต้องมีทั้งสองมุมเพราะว่าเราต้องถือทั้งสองทรงอาจจะเป็นทรงแบบนี้หรือว่าแล้วก็ด้านบนประมาณนี้ครับส่วนคันชัก คันชักก็มีหลายวัสดุนะครับหลักๆแล้วจะเป็นอลูมิเนียมเกือบทั้งหมดครับผมก็ควรจะปรับระดับได้ตามความสูงของเราฟังก์ชันเสริมต่อมานะครับก็คือการขยายข้างของกระเป๋าเดินทางนะครับเนี่ยฮะมันก็จะทำสามารถให้เราสะดวกสบายในการพกสัมภาระมากขึ้นจบได้ในใบเดียวต่อมานะครับฟังก์ชันเสริมอื่นที่มีในกระเป๋าเดินทางที่เราขายอยู่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นระบบล็อกล้อ เช่นกระเป๋าตัวนี้นะครับ Cargo จากญี่ปุ่นเหมือนกันจุดเด่นของระบบล็อกล้อนะครับก็คือพื้นที่ลากเอียงหรือว่าเราไม่อยากให้กระเป๋าเราไหลแล้วกันเนาะเผื่อเราลากไปในรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยระบบล็อกล้อก็จะช่วยตัวนี้ครับล็อกล้อไม่ให้ไหลเนี่ยครับจะเห็นว่าแทบไม่ค่อยไปเลยครับผม วัสดุด้านในเนี่ยควรเลือกวัสดุแบบที่ระบายอากาศได้ดี หลักๆนะครับกระเป๋าเดินทางของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองฝั่งอยู่แล้วฝั่งเป็นผ้าที่ใช้ใหม่เก็บอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดแชมพูสระผมยาสีฟันอันนี้ครับก็จะมีตะข่ายให้แบบนี้ก็ควรถามพนักงานว่าเอ้ยนี่เป็นผ้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็เรื่องสำคัญนะครับอันดับต่อมาสำคัญที่สุดเลยคนที่เดินทางบ่อยนะครับมักจะเกิดปัญหาความเสียหายจากกระเป๋าต่างๆล้อพังคันชักหูจับขาดตัวล็อกพังอะไรเงี้ยครับเพราะเกิดจากแรงกระแทกหรือการใช้งานอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่เราควรใส่ใจอะไรใส่ใจการรับประกันอย่างแบรนด์ของ JPtravelstore นะครับที่รวมแบรนด์ Legendwalker Cargo Big Ally BGBerlin หรือแบรนด์ต่างๆที่เรานำเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับเรารับประกันพื้นฐานอยู่แล้วสามปีก็มีหลักๆจะมีสามปีห้าปี Lifetime Warranty การรับประกันเนี่ยก็เป็นความสำคัญในการเลือกซื้อกระเป๋าเดินทางเหมือนกันครับผม คลิปนี้นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิคนะครับการเลือกกระเป๋าเดินทางให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับผมและถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ subscribe นะครับใครสนใจกระเป๋าเดินทางเลือกไม่ถูกต้องการคำแนะนำติดต่อด้านล่างนี้เลยครับผมจะทิ้งไลน์ไว้ Facebook แล้วก็เว็บครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ